ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเกมการแข่งขันของทีมซาริเย่พบกับทีมคูเซโบรูนะคะในนัดที่ 24 โดยทีมซาริเย่เนี่ยเป็นฝ่ายบุกไปเยือนคูเซโบรูนะคะ และเอาชนะเจ้าบ้านไป 3-0 เซตนะคะด้วยสกอร์ 26-24 28-26 และ 25-17 ค่ะ เป็นการแข่งขันที่สนุกมากๆเลยนะคะ โดยในเซตที่ 1 เนี่ยทีมคูเซโบรูเนี่ยก็มีโอกาสจบเซตก่อนนะคะ แต่ว่าเล่นพลาดกันไปทำให้ซาริเย่เนี่ยปิดเซตไปในเซตแรกนะคะ และต่อมาในเซตที่ 2 ทีมซาริเย่ก็นำไปก่อนนะคะ แต่ว่าคูเซโบรูเนี่ยก็สามารถตามตีเสมอได้นะคะ แล้วก็ดิวกันอีกครั้ง แต่ซาริเย่เนี่ยเป็นฝ่ายที่แน่นอนกว่านะคะทำให้ปิดเซตไปค่ะ และต่อมาในเซตที่ 3 นะคะ ซาริเย่เนี่ยก็มาเหนือกว่า และแน่นอนกว่านะคะทำให้เอาชนะไปอีกค่ะสำหรับผู้ทำคะแนนสูงสุดของซาริเย่นะคะก็คือคิมเบอร์รี่นั่นเองทำไป 22 คะแนนค่ะ จากการเสิร์ฟเอส1คะแนน และตบ 21 คะแนนค่ะ รองลงมาก็คือเพียวอัจฉราพรนะคะทำไป 14 คะแนน จากการเสิร์ฟเอส2คะแนน แล้วก็ตบ 1 คะแนนค่ะอ๋อแล้วก็บล็อกได้อีก 1 คะแนนนะคะ และบุ๋มบิ่งชัชชุอรนะคะทำไป 10 คะแนน จากการตบ 9 คะแนน และบล็อกไป 1 คะแนนค่ะสำหรับผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดของคูเซโบรูบ้างนะคะ ผู้ทำคะแนนสูงสุดเลยก็คือโพลิน่านะคะ ผู้เล่นตำแหน่งบีหลังนะคะ โดยทำไป 20 คะแนน จากการเสิร์ฟเอส2คะแนน แล้วก็ตบ 18 คะแนนค่ะสำหรับฟอร์มของสองสาวไทยของเราในแมตช์นี้นะคะ เพียวอัจฉราพรนะคะ ฟอร์มคือมาดีมาก สามารถตบทำแต้มให้กับทีมได้ต่อเนื่อง ทั้งเกมรับนะคะ ที่เป็นที่โดดเด่นของวันนี้ เพียวคือเด่นมากจริงๆค่ะ ส่วนบุ๋มบิ๋มของเรานะคะ จะสังเกตได้ว่าโดนเสิร์ฟจี้หนักมาก จนน้องเนี่ยเมื่อคืนเล่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าโดนปิด แต่ว่าช่วงที่น้องทำแต้มได้คือมีลูกที่สวยๆจุกๆหลายๆแต้มเลยนะคะ แมตช์นี้สงสารน้องมากๆเลยนะคะ ดูน้องเนี่ยจะขาดความมั่นใจไปเลยสำหรับซาริเย่นะคะ ชนะคูเซโบรูในนัดนี้ 3-0 เซตก็เก็บไป 3 แต้ม และการันตีการเข้ารอบ 8 ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน โดยตารางการแข่งขันของทีมซาริเย่นะคะ ก็แข่งไปแล้วทั้งหมด 24 นัด ชนะ 12 แพ้ 12 มี 31 คะแนนค่ะ อันดับปัจจุบันนะคะอยู่อันดับที่ 7 นะคะ ส่วนแมตช์ต่อไปนะคะ ซาริเย่เนี่ยจะไปพบกับทีมคูคูโรวานะคะ ในวันพุธที่ 19 เมษายน เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะ ทางช่องมิสลี่ทีวีค่ะ เอาละค่ะทุกคน ต่อไปแอดจะพาไปชมคลิปไฮไลท์เกมการแข่งขันในแมตช์นี้ แมตช์ซาราเย่พบคูกูโรวานะคะ ก่อนการรับชมแอดก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ